เริ่ม
ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผม มีโอกาสนะครับมาดู โคกบะหลวงนะครับผมมากับท่านผอ.กองช่างครับ ท่านกำลังสนใจ หินอุ้มน้ำนะครับ ท่านบอกว่าแค่ฝนมาแค่นี้นะครับ ตามร่องรอย ที่น้ำไหลลงเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดเป็นรอยร้าวนะครับลักษณะของหินอุ้มน้ำที่โดนน้ำ เป็นรอยแยกนะครับที่สามารถที่จะเติมน้ำลงได้ ซึ่งบ่อนี้นะครับเราวันที่เราขุดนี่ ไม่มีน้ำเลยนะครับแห้ง นะครับแต่ว่าเราขุดให้ถึงหินอุ้มน้ำ เพื่อที่จะ ให้เชื่อมนะครับเป็นเครือข่าย แล้วก็น้ำบ่อนี้นะครับ ปี ปีหนึ่งนะครับจะมีปริมาณน้ำฝนลงมาเยอะมากเพราะว่าป่านี้ประมาณ กี่ไร่นะท่านพอ
สี่ร้อยไร่ สี่ร้อยไร่ครับ
ประมาณสี่ร้อยไร่นะครับสี่ร้อยไร่ก็ เกือบเกือบหนึ่งตารางกิโลเมตรซึ่งน้ำที่ลงตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับที่จะลงณจุดนี้ ซึ่งปกติแล้วน้ำบ่อนี้มันจะล้นนะครับออกไปข้างนอก แล้วก็อ้อมไปครับไปท่วมข้าวนะครับบ้านจำปา แต่ปีนี้ท่านผอ.กองช่างครับท่านสุเวชนินแสงของผอ.กองช่างหนองหมีเนี่ยท่านวางระบบไว้บ่อนี้เนี่ยน้ำที่ลงมาเติมตรงนี้ ท่านจะไม่ให้ไปไหนเลยนะครับจะให้ลงตรงนี้แล้วก็เข้าไปเลี้ยงในระบบธนาคารน้ำใต้ดินที่บ้านจำปา ซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณกี่กิโลพอ
เออกิโลกิโลหนึ่งพันสองร้อยเมตร
เออประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับแล้วก็ พอฝนตกนะครับซึ่งเมื่อวาน นะครับมีฝนตกที่ตำบลหนองหมี เขาบอกว่าพื้นที่ตำบลหนองหมีฝนตกหนักมากครับเมื่อวานก็เลยพากัน มาดูนะครับก็เห็นน้ำนะครับ ร่องน้ำทั้งหมดนะครับ ก็จะลงณจุดนี้นะครับซึ่งเป็นสีโอวัลติน นี่บ่งบอกว่าน้ำตรงนี้นะครับถึงระดับหินอุ้มน้ำ เมื่อ น้ำนะครับ กับหินอุ้มน้ำเนี่ยเจอกัน ก็จะออกเป็นสีโอวัลตินลักษณะนี้ สักพักหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวมรกต นี่คือระบบของธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่ง ท่านอาจารย์โควิดดอกไม้นี่ท่านจะบอกเสมอว่าเวลาขุดบ่อเนี่ย ต้องขุดจุดที่มันรับน้ำมันถึงจะเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน ถ้าเกิดไปขุดตรงที่มันไม่มีร่องน้ำไม่มีน้ำมาลงหรือน้ำมาเติม มันก็ขุดเก็บลมนะครับซึ่งบ่อนี้ครับเรา วางพิกัด อย่างดีนะครับจากท่านผอ.กองช่างหนองหมีนะครับท่านวางพิกัดเป็นโซนทางทิศตะวันตกนะครับโซนนี้ ซึ่งจะนำน้ำส่วนนี้ครับเข้าเลี้ยงบ้านจำปาดังที่กล่าวแล้วก็น้ำที่ฝนตกมากๆก็จะไม่ท่วมนะครับที่บ้านจำปาเพราะจะลงณจุดนี้แล้วก็เก็บไว้ใต้ดินนะครับนี่คือบริบทของธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งทีมงานนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีโดยท่านนายกจตุรงค์ชื่นตาเนี่ย ได้มอบได้ส่งมอบ พนักงานเจ้าหน้าที่เราไปช่วยนะครับหลายจังหวัดฝากพี่น้องนะครับเชียงรายที่กำลังเริ่มดำเนินการนะครับ ท่านก็การขุดต้องขุดให้ตรงกับร่องน้ำ พี่น้องจังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะครับท่านต้องขุด เพื่อที่จะให้สมบูรณ์แบบแล้วก็ สามารถที่จะรับน้ำมีน้ำเติมลงมาถึงจะเป็นระบบธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วก็ อีกประการหนึ่งนะครับฝากถึงพี่น้องเชียงรายท่านมีท้องถิ่นจังหวัด นะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดิน ท่านมีท่านนายกตู่นะครับนายกศรีดอนชัยนะครับ สามารถที่จะดูแลเรื่องระบบธนาคารน้ำใต้ดินได้ท่านมีท่านนายก อบจ นะครับท่านนายกนกนะครับที่สนใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินดังนั้นนะครับพี่น้องเชียงรายจะได้เปรียบ พี่น้องทุกๆจังหวัดนะครับเพราะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของจังหวัดให้ความสนใจแล้วก็ผลักดันให้เป็นธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ชาตรีศรีวิชาถาท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ที่นำองค์ความรู้ธนาคารน้ำใต้ดินสู่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีและเรานะครับได้ขยาย แนวคิดนะครับและวิธีปฏิบัติไปหลายๆพื้นที่กับในประเทศไทย ขอบคุณครับ